สวัสดีจ้าแอดมิน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องคะแนวทางตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ปะปนกันไปนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 7 1 5 4 0 6 นะคะสำหรับเด่นนะคะแอดมินก็ให้เด่นไปที่ 5 นะคะ เด่นไปที่ 5 กับ 7 นะคะ เด่น 5 นะคะก็จะมี 56 นะคะ 56 59 เนาะ56 59 นะคะ ก็จะเป็น 70 นะคะ ก็จะเป็น 67 67 97 นะคะ ส่วนกันนะคะก็จะเป็น 91 นะ 91 45 40 นะคะ แล้วก็จะเป็น 69 นะคะ กันเบิ้ลก็จะเป็น 00 11 44 แล้วก็ 77 นะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ ก็จะเป็นชุดเด่นหมดเลยชุดกันนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า